โอเคนะครับน้องๆ ต่อมานะครับน้องๆก็จะต้องมารู้จักกับปฏิยานุพันธ์นะครับ หรือก็คือ integrate นั่นเองนะครับ น้องๆรู้จักลิมิตมาแล้วใช่ไหมรู้จัก diff มาแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ integrate นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยน้องๆก็สงสัยว่า integrate คืออะไรนะครับ integrate เนี่ย ในเชิงของคณิตเนี่ยเขาจะกล่าวไว้ว่า อินทิเบอร์ integrate เนี่ยคือปฏิกิริยานุพันธ์นะครับ คือตัวที่จะทำให้คือพี่พูดขอพูดง่ายๆนะ อาจจะไม่ถูกหลักคณิตนิดนึงก็คือขอพูดง่ายๆว่า ถ้าน้องสมมติ สมมตินะ น้องเอ่อมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชัน y น้อง diff ฟังก์ชันนี้น้องจะได้ y y อะไร ถ้าน้อง diff มัน น้องจะได้ y diff ถูกไหมครับอ่ะแต่ถ้าน้องอยากทำให้ y diff เนี่ยกลับไปเป็น y น้องก็ต้องใช้ตัว integrate นั่นเองนะครับนะเราก็จะใช้ in เราก็ใช้ integrate นะครับ เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ ก็คือตัวที่ทำให้ y diff กลับไปเป็น y นั่นแหละนะคะ ขอพูดง่ายๆนะครับ แต่เรามาอ่ะเราเดี๋ยวเรามาลองดูนิยามกันดีกว่านะครับเขาบอกว่า ฟังก์ชัน f เป็นปฏิเอ่อ f ใหญ่ x นะครับเป็นปฏิยาของอ่าเป็นปฏิกิปฏิยานุพันธ์ของ f เล็ก x นะครับ ก็ต่อเมื่อ dy by dx ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้เนี่ย เท่ากับตัวนี้นั่นเอง โอเคไหม อ่ะต่อมานะครับ เราจะเราจะเขียนเครื่องหมายนี้ยังไงล่ะนะปฏิยานุพันธ์หรือ integrate เนี่ยครับเราจะมีตัวหนอนนะครับ เราเรียกว่าถั่วงอกก็ได้นะ ถั่วงอกตึ๊ดฟังก์ชัน แล้วก็ตึ๊ดด้วย dx โอเคไหมถั่วงอกตึ๊ดฟังก์ชัน แล้วก็ตึ๊ดด้วย dx โอเคไหมครับอ่า นี่ก็คือเครื่องหมายของมันนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูสูตรดีกว่า ปฏิยานุพันธ์เนี่ยนะครับ มันก็จะมี diff ค่าคงที่เอ่อปฏิยานุพันธ์เนี่ยพี่ขอให้น้องเนี่ย อันดับแรกนะครับบอกว่าถ้าเรา integrate นะครับ ถ้าเรา integrate ค่าคงที่เราจะได้ kx บวก c โอเคไหมอ่า ต่อมาถ้าเรา integrate k คูณฟังก์ชันเราสามารถดึง k ออกได้ โอเคปะครับ อ่ะ ข้อที่สามเขาบอกว่าถ้าเรา integrate fx บวกหรือลบ gx เนี่ยเราก็สามารถแยกได้หรือกระจายได้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือข้อสี่สำคัญสุดลูก เลยนะ ข้อสี่เนี่ยสำคัญสุดเลยเพราะอะไรเขาบอกว่าถ้า integrate x กำลัง n มันจะเท่ากับ x กำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งบวก c นั่นเอง โอเคไหมอ่ะส่วนข้อที่ห้านะครับก็คือข้อที่พี่ปื้มพูดมาตั้งแต่ต้นเลยว่าถ้าเรา integrate ฟังก์ชัน diff เนี่ยเราจะกลับไปได้เป็นเป็นฟังก์ชันตัวเดิมที่บวก c เพิ่มขึ้นมาเมื่อ c เป็นค่าคงตัวนั่นเองนะครับ อ่ะน้องพี่พูดไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ศัพท์อะไรเยอะเนาะมันก็แค่แบบฟังๆนะเราลองมาดูวิธีการใช้ integrate กันดีกว่านะเขาบอกว่าจงหาค่าของ integrate นะครับ สอง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งนะครับเราก็จะได้ว่ามันคือ integrate สอง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง dx เนี่ยนะครับมันจะเท่ากับนะก็ integrate การบวกได้นะครับก็จะกลายเป็นขอเขียนละเอียดนะ integrate นะครับ สอง x กำลังสอง dx นะครับบวก integrate x dx นะครับแล้วก็บวกกับ integrate หนึ่ง dx โอ้ยข้อนี้ดีจังเลยเพราะเราสามารถหาได้หมดเลยใช่ไหมอ่ะ อืมหนูดูนะพอตรงนี้หนู integrate ค่าคงที่ดึงออกข้างนอกได้ใช่ไหมก็คือสอง integrate x กำลังสองได้เลยคะก็คือได้เป็นคูณอยู่ก็คือได้เป็น x กำลังสามใช่ปะก็คือขอโทษ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่าบวกกับเอ่อ integrate x dx ใช่ไหมมันก็คือ มันก็คือ x กำลัง หนึ่งบวกหนึ่งถูกไหมส่วน หนึ่งบวกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับ integrate หนึ่งก็คือได้ หนึ่ง x โอเคปะอ่ะนี่จัดรูปให้สวยงามมันก็จะเท่ากับสอง มันเท่ากับสองของ x กำลังสองส่วนเอ้ยขอโทษ x กำลังสอง x กำลังสามส่วนสามนะครับ บวก x กำลังสอง ส่วนสองบวก x เนาะ อ่ะหรือเขียนให้สวยๆก็กลายเป็น สองส่วนสาม x กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวก x แล้วก็นะครับบวก c ไอ้พี่ปื้มบวก c มาจากไหน เราใส่บวก c ไปเรียบร้อยทีนี้เนี่ยเราก็จะบอกได้ว่าเฮ้ย บวก c มาจากไหนหรือจริงๆแล้วพี่ปื้มไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งพี่ปื้มเห็นไหมตามสูตรเนี่ยทุกๆครั้งที่เรา integrate แปลงค่าออกมา integrate แปลงค่าออกมา integrate แปลงค่าออกมามันจะต้องมีอะไรบวก c ติดมาด้วยเสมอถูกไหมครับอ่ะจริงๆเนี่ยพี่ปื้มก็ควรจะต้องใส่บวก c ตรงนี้เนาะ บวก c ไปตรงเนี้ยแต่ตรงนี้ด้วยความที่ c เนี่ยค่ะมันเป็นค่าคงตัวพี่ปื้มก็เลยบอกว่างั้นอีบวก c บวก c บวก c เนี่ยก็ขอรวบเป็นบวก c ตอนจบได้ปะซึ่งเวลาพี่ปื้มทำเวลาพี่ปื้มทำโจทย์ของพี่ปื้มเองจริงๆเนี่ยนะพี่ปื้มก็จะต้องพึงระวังว่าเมื่อ integrate เสร็จแล้วต้องใส่ c แต่ว่าถ้าจะใส่ยิบย่อยมันก็ลำบากนะครับดังนั้นเราใส่ตอนจบทีเดียวเลยก็ได้โอเคไหมครับอ่าเป็นแบบนี้นี่เองครับ อ่ะต่อมา integrate integral จำกัดเขตหรือ integ เอ่อ integral integrate จำกัดเขตนะครับอืม integrate จำกัดเขตนะครับก็คือเรามีขอบเขตของ integrate มาให้นะครับเพื่อแทนค่านะครับก็บอกว่า integrate นะครับ integrate fx dx เนี่ยมันจะได้ตัวนี้ใช่ปะจากจากเดี๋ยวนะ จาก a ถึง b นะครับเราก็จะได้ว่ามันก็กลายเป็นฟังก์ชันนี้ ที่มี b และ a เอ่อจาก a ถึง b ครอบคลุมอยู่นะครับซึ่งเราก็เอา b นะครับ นะครับก็จะแทน b เข้าไปใน fx ก็จะกลายเป็น fb ลบด้วย fa นั่นเองครับก็คือหมายถึงว่าถ้าพูดง่ายๆคือเมื่อเรา integrate เสร็จแล้วครับเราก็ต้องแทนค่าลงไปโดยเอาเป็น fb ลบ fa โอเคไหมอ่า เอ่อ สูตรจริงๆ สูตรส่วนใหญ่ของ integrate จำ integrate จำกัดเขตก็จะคล้ายๆกับ integrate ปกติเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีอย่างข้อสามนะครับ ที่จะมีแปลกใหม่ขึ้นมาคือเราสามารถหาตัวเชื่อมของ ของตัวฟังก์ชันได้นั่นเองเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือเมื่อเราสลับ อยากจากจาก A ไปจากปกติคือจาก A ถึง B ใช่ไหมจาก A ไป B แต่อยากอยากจะได้จาก B ไป A แล้วก็ใส่ลบเข้าไปข้างหน้าโอเคไหมอ่า ทีนี้นะครับอ่ะเราลองมาดูข้อนี้กันนะครับ จงหาค่าของ integrate หนึ่งถึงศูนย์ของ x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองส่วน x นั่นเองนะครับ อ่ะพี่เพิ่งขอเขียนโจทย์ก่อนนะ คุณน้องบอกว่า ก็ได้ว่า integrate นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับของ x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองส่วน x นะครับ dx คือน้องๆยังไม่ต้องสนใจตัวของขอบเขตก็ได้เนาะคือให้น้องๆ integrate ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแทนขอบเขตตอนจบนะครับ ก็จะกลายเป็นตอนนี้ก็ integrate นะครับศูนย์ถึงหนึ่งของ อุ้ย มันเป็นฟังก์ชันสองตัวหารกันอะแล้ว พี่เราไม่มีสูตร integrate การหารถูกไหมครับ เราไม่มีสูตร integrate การหารเหมือน diff ทำยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าน้องทำไม่ได้เนี่ยน้องๆก็ต้องสมควรต้องจัดรูปนะครับ ต้องจัดรูปก่อน integrate เนาะอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยเราไม่มี integrate การหารแน่นอนนะเราไม่มี integrate แยกบนแยกล่างเพราะ integrate มันแยกได้แค่บวกลบถูกไหมครับอ่ะงั้นพี่ปื้มมองเห็นแล้วว่าเอ้ย มันส่วน x อ่ะคือมันเป็นเศษส่วน x ถูกปะแล้วงั้นเราสามารถแยกส่วนได้นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสามส่วน x นะครับบวกกับ สอง x กำลังสองส่วน x นั่นเองนะครับ dx โอ้ยง่ายละอ่ะทีนี้ตัดทอนมันสักหน่อยนะครับ ของ x กำลังสองใช่ไหมครับบวกกับ สอง x dx อ่าทีนี้อ่ะ integrate ได้แล้วแต่ทีนี้พี่ปื้มขอไม่ยุบนะไม่ไม่กระจายแล้วนะขอแบบรวดเร็วนะครับก็จะกลายเป็น อินทิเอ่อไม่ต้อง integrate ครับก็จะ integrate ได้เลยนะครับก็จะกลายเป็น x กำลังสามส่วนสามบวก สอง x กับกำลังสองส่วนสองนั่นเองนะครับ x เท่ากับหนึ่ง ถึง x เท่ากับศูนย์เอ้ย x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะนี่ขอตัดทอนนิดนึงได้ตัวนี้ตัดทอนออกไปนะครับอ่ะทีนี้ก็แทนค่านะครับก็จะได้กลายเป็น แทนก็แทนหนึ่งเข้าไปนะครับเพราะว่าเราต้องเอาตัวบนลบตัวล่างถูกปะอ่าเราก็แทนหนึ่งเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็น หนึ่งกำลังสามส่วนสามบวกหนึ่ง นะบวกหนึ่งเนาะ ลบกับ ศูนย์กำลังสามส่วนสามนะครับ แล้วก็บวกศูนย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่าถ้าเราคิดเลขออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น เออมันจะได้สี่ส่วนสามนั่นเองใช่ไหมครับอ่าจบแล้วเห็นไหมอ่ะข้อข้อแตกต่างของ integrate จำกัดเขตกับ integrate ไม่จำกัดเขตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็น integrate จำกัดเขตเนี่ยเราจะได้คำตอบออกมาเลยนะคือปกติเวลาเราทำอะครับเราจะได้ แค่รูปนี้เนาะ แต่พอมีจำกัดเขตปุ๊บเราก็จะได้ค่าคำตอบของมันออกมาเลยนะครับนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญน้องๆอย่าลืมนะครับก็คือมันจะเป็น เอฟ บี ลบ เอฟ เอ นะตรงนี้สำคัญด้วยเนอะ หรือว่าบนลบล่างก็ได้อะ เมื่อกี้ตอนเราเรียน diff นะเมื่อกี้ตอนเราเรียน diff เรามีนิยามของ diff ว่า diff เนี่ยคือความชันถูกปะคือความชันของเส้นโค้งนะจุดจุดนั้นถูกไหม คือความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งซึ่งมันก็เท่ากับความชันของเส้นโค้งณจุดจุดนั้นนั่นแหละนะครับต่อมา เรา เรา ถ้าเอ่อถ้า diff มีถ้า diff คือความชัน integrate ก็ต้องมีค่าของมันนั่นก็คือ เขาบอกว่า integrate เนี่ยคือพื้นที่ใต้เส้นโค้งแต่ละเส้นเนาะนะ integrate คือพื้นที่ใต้เส้นโค้งยกตัวอย่างเช่น นะครับดูนะถ้าพี่บอกว่าถ้านะครับดูนะ พี่ปื้มมีเส้นโค้งเส้นหนึ่งเส้นนี้ นะครับพี่ปื้มอยากรู้พี่ปื้มอยากรู้นะพี่ปื้มอยากรู้ พื้นที่ใต้เส้นโค้งตั้งแต่ A จนถึง B เนี่ยเส้นเนี้ยทั้งเส้นที่ปื้มอยากรู้อยากรู้เนี่ยอยากรู้ทั้งเส้นเลย ว่าอีพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเขาก็จะนิยามว่าอีพื้นที่ตรงนี้ครับที่เราอยากรู้เนี่ยมันก็จะเท่ากับ มันจะเท่ากับ integrate นะครับ มันก็จะเท่ากับนะเมื่อพี่ปื้มให้เส้นโค้งเส้นนี้เนี่ยเป็น เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับซึ่งมันก็จะเท่ากับ area นะครับก็จะเท่ากับ integrate นะครับ b ตั้งแต่ a ถึง b นะครับของ fx dx นั่นเองนี่เห็นไหมเนี่ย คือถ้า diff แทนความเอ่อถ้า diff แทนความชัน integrate ก็ต้องแทนพื้นที่ใต้เส้นโค้งโอเคไหมอ่า แต่นี่คือกรณีที่มันคือกรณีที่นะครับคือกรณีที่ กราฟอยู่ด้านบนนะครับด้านบนแกน x นะครับพอถ้ากราฟอยู่ด้านล่างแกน x บ้างล่ะ ถ้ากราฟอยู่ด้านล่างแกน x บ้างล่ะเราก็ใส่ลบให้มันนะถ้าอยากรู้พื้นที่ตรงนี้นะเราก็แค่ใส่ลบให้มันไปนะครับเพราะว่ามันอยู่ล่างแกน x นั่นเองนะครับ โอเคไหมอ่ะแต่ถ้า แล้วมันอยู่เราอยากรู้พื้นที่ระหว่างกราฟสองเส้นล่ะ นะครับเราก็นะครับปกติทุกครั้งเวลาเราทำ integrate เนี่ยพี่จะบอกให้เอาจาก A ถึง B ถูกปะอ่ะก็คือจากทางจากตัวนี้จาก B เอา B ไปลบ A เช่นเดียวกันครับถ้า น้องจะน้องจะหาพื้นที่ของฟังก์ชันสองตัวน้องจะต้องเอาตัวบนลบตัวล่างนะครับก็จะกลายเป็น integrate นะครับจำกัดเขตตั้งแต่ A ถึง B นะครับของ fx ลบ cx นั่นเองนะ อ่ะเรามาตะลุยโจทย์กันดีกว่านะครับอ่ะข้อแรกนะครับเขาบอกว่ากำหนดฟังก์ชันนะครับโดยที่ f หนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับและสำหรับทุกๆ x ที่อยู่ในจำนวนจริงเนี่ย f diff x เท่ากับ x กำลังสี่ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับจงหาค่าของ f ลบสองนะครับ f ของลบสองนะครับอ่ะทีนี้เราทำยังไงเรามีฟังก์ชัน f diff อยู่แต่เขาอยากได้ฟังก์ชันของ f ปกติถูกปะงั้นแน่นอนเราก็ต้องอินทิเกรตฟังก์ชัน f diff สิถูกไหมเพื่อที่จะได้ เพื่อที่จะได้แหละเพื่อที่จะได้หาออกมาถูกปะอ่ะทีนี้พี่ก็ขอ เนื่องจากนะจากครับ f diff x ครับเท่ากับ x กำลังสี่ถูกปะลบหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้พี่ก็จะต้องอินทิเกรตถูกปะงั้นพี่บอกว่าอินทิเกรต f diff x dx เนี่ยมันก็จะเท่ากับอินทิเกรตนะครับ x กำลังสี่ลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งถูกไหม อ่ะทีนี้พอน้องได้แบบนี้แล้วเนี่ยน้องก็จะต้องดูว่าอ๋อ f diff นะครับตึ๊ดตึ๊ดตรงเนี้ยมันคืออะไรมันก็คือได้น้องจะได้หลักมาน้องจะได้ fx ถูกปะ ซึ่งมันก็เท่ากับตัวนี้น้องอินทิเกรตนะครับแต่ว่า <laughs> มันอินทิเกรตยากเนอะมันไม่มีสูตรอาหารด้วยแล้วเป็นฟังก์ชันสองตัวน้องต้องแยกน้องต้องจับรูปก่อนครับก็จะกลายเป็นอินทิเกรตตรงนี้ ตรงข้างบนเนี่ยเรามองเป็นผลต่าง กำลังสองเนาะ นะครับก็จะกลายเป็น เอ่อ เดี๋ยวพี่เขียนละเอียดให้นะครับก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนกำลังสองนะครับลบหนึ่ง ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ dx เนาะ ซึ่งมันก็จะเท่ากับอินทิเกรตนะครับของ ตอนนี้ข้างบนเป็นผลต่างกำลังสองได้เป็น x กำลังสอง ลบหนึ่งคูณอยู่กับ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ dx ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าเราก็ตัดทอนตรงนี้ได้ใช่ไหมท้ายก็จะเหลือเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งนั้นอินทิเกรตก็จะได้เป็น x กำลังสามส่วนสามนะครับลบ x นะครับแล้วก็บวกสี่นั่นเองอ่า เมื่อได้มาแล้วแต่ฟังก์ชันนั้นต้องติด c ถูกป่ะเพราะอินทิเกรตทุกครั้งเราต้องใส่ c ถูกไหมครับอ่ะทีนี้พอเราได้ฟังก์ชันตรงนี้มาครับเราก็ ครับพอได้ฟังก์ชันตรงนี้มาเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ค่า c ต่อนะครับต่อมาคือเราจะแก้ค่า c กัน อ่ะเรามาแก้ค่า c กันนะครับเราก็จะดูว่าอ๋อโจทย์เขาก็กำหนดตัวนี้มาให้นี่ใช่ไหม f ของหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งนะครับอ่า นั้นนะครับจาก พี่บอกขอโทษนะจาก f ของ f ของหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ก็จะได้ว่าเอา f หนึ่งแทนเข้าไปได้อะไรลูก หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเองถูกปะบวก c ใช่ปะหนึ่งบวก c เท่ากับหนึ่งดังนั้นโอ้ง่ายเลยนะครับดังนั้นเราก็บอกไว้ว่า c เนี่ยก็จะเท่ากับ สองลบหนึ่งส่วนสามนั่นเองก็คือ c เท่ากับห้าส่วนสามโอเคไหม อ่ะแกหาค่า c ได้แล้วดังนั้นเนี่ยเราจะบอกได้ว่า f x ของเราจะเท่ากับ x กำลังสามส่วนสามลบ x บวก c เอ้ยบวก c c คือ บวก c c คืออะไรครับ c คือ ห้าส่วนสามนั่นเองถูกไหม อ่ะดังนั้นดังนั้นนะครับ ถ้า c เป็นห้าส่วนสามน้องๆก็สามารถบอกได้เลยว่าอ้าวดังนั้นผมก็ได้ f(x) มาแล้วนี่ถูกปะดังนั้นผมก็สามารถบอกได้เลยว่า f ของลบสองก็จะเท่ากับ ลบสองกำลัง สามใช่ไหม ส่วน สามลบ ลบสองใช่ไหมครับแล้วก็บวกห้าส่วนสาม อ่ะ อะไรนี่ได้เป็นลบแปดส่วนสามลบอ่ะบวกสองใช่ไหมครับแล้วก็บวกห้าส่วนสามถูกไหม อ่ะทีนี้ตรงนี้เนี่ยตืดตืดตัดตัดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็น ตัวนี้กับเอ่อจับคู่สองตัวนี้เนาะ บวกกันได้ สองบวกเอ่อขอโทษครับสองลบสามส่วนสามก็คือสองลบหนึ่งนั่นแหละนะคะก็เท่ากับหนึ่งดังนั้นเราจะบอกได้ว่า f ของลบสองเท่ากับหนึ่งนั่นเองอุ้ยจบแล้วง่ายมากง่ายมากใช่ไหม อ่ะ โอเคนะครับต่อมาเรามาดู f(x) เท่ากับแปดลบ x กำลังสองนะครับแล้วก็อ่ะเราให้ทีนี้เราอยากรู้พื้นที่แล้วนะบอกว่าให้ f(x) นะครับเท่ากับ แปดลบ x กำลังสองนะครับและ gx เท่ากับ x กำลังสองสำหรับทุกจำนวนจริง x อ่ะข้อนี้ค่อนข้างยากนะดูดีๆนะครับเขาบอกว่ากราฟของ f และกราฟของ g เนี่ยเป็นไปดังรูปนะครับส่วนเขาถามง่ายๆเลยส่วนที่แรงเงานะครับ เอ่อมีค่าเท่ากับกี่ตารางหน่วยอ่า ทีนี้เนี่ยเราอยากรู้ภาพตรงส่วนที่มันถูกแรงเงาใช่ไหมครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากรู้ภาพตรงส่วนที่มันแรงเงาเนี่ย นะครับเราก็แค่ ต้องดูก่อนนะครับข้อนี้ให้มาแต่ f(x) กับ gx ถูกไหมแล้วก็ไม่ได้ให้ขอบเขตมาด้วยถูกไหมครับอ่าทีนี้เนี่ย มันคือพื้นที่ใต้เส้นโค้งถูกปะน้องๆดูก่อนลูกถ้าจากรูปนี้เนี่ยถ้าเรามานั่งวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ของใต้เส้นโค้งอยู่สองเส้นถูกไหมอยู่สองเส้นเลยนะก็คืออ่ะตัวนี้นะ อย่างเช่นตรงนี้เราเห็นตรงนี้ละ อ่ะพอพี่ปื้มขีดสีชมพูน้องจะพอจะเห็นอะไรบ้างไหมครับ อีส่วนตรงเนี้ย อีส่วนสีชมพู อีส่วนหนึ่งเนี่ย มันเป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้งของ G ถูกไหมครับ มันเป็นเส้นใต้เส้นโค้งของ G ส่วนส่วนที่สองเนี่ยครับ ส่วนสีเอออีเนี้ย ส่วนที่สองของเราเนี่ย มันเป็นใต้เส้นโค้ง F ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากรู้พื้นที่ใต้เส้นโค้งของสองอันเนี่ย เราก็แค่เอาสองอันนี้มาบวกกันนั่นเอง อ่า แต่ทีนี้ปัญหาของเราคืออะไรครับ ปัญหาของเราก็คือเรายังไม่รู้ขอบเขตเลยใช่ไหม มันมีแค่ภาพตัดตัดให้อะแล้วเราจะรู้ขอบเขตได้ไง ดังนั้นต้องหาอะไรก่อนครับ หาขอบเขต อันดับแรก เราก็ต้องหาขอบเขตที่ G ตัดแกน x ถูกป่ะ อ่า G ตัดตัดแกน x เมื่อไหร่ นั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ต้องหาจุดตัดตรงนี้ ถูกไหม มีอะไรบ้าง หาตรงนี้ หาตรงนี้ แล้วก็หาตรงนี้นะครับ เราต้องรู้ขอบเขตทั้งหมด รู้ขอบเขตทั้งหมดเท่าไหร่ สามจุดเลย ถูกไหมครับ อ่า อ่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็มาดูกันเนาะ เอ่อ อันดับแรก เอา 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 เอาตรงแรกก่อนเลยนะ ก็คือจุดตัดของแกน x ของ g นะ อ่ะ เอ่อ อันดับแรก อุ๊ย ขอโทษค่ะ หาจุดตัดแกน x ของ g โอเคไหม g เท่ากับเท่าไหร่ g เท่ากับ x กำลังสองนะ อยากหาจุดตัดแกน x ก็ต้องให้ y เป็นศูนย์ดังนั้นนะครับ ดังนั้นพี่เพิ่งก็บอกว่างั้นก็คือ x กำลังสองก็ต้องเท่ากับศูนย์ดังนั้น x ก็เท่ากับศูนย์ด้วย โอเค ได้แล้วว่าจุดนี้คือจุด ใส่ไปก่อน ศูนย์ ศูนย์ โอเคไหมโอเค จริงๆน้องบางคนบอกว่าพี่ผมมองกราฟก็รู้แล้ว โอ้เนาะ ใช่ใช่ใช่นะคะ ก็อันนี้เอาแบบละเอียด เอาแบบดีเทลละเอียดนะ สอง ข้อสองนะครับ เราก็ต้องมาดู เอ่อ จุดตัดแกน x ของ จุดตัดแกน x ของ fx บ้างนะครับ fx เท่ากับเท่าไหร่ แปดลบ x กำลังสอง อ่ะ นะครับ แล้วก็อยากหาจุดตัดแกน x ก็ให้ y เป็นศูนย์ดังนั้น เราก็จะได้ว่าแปดลบ x กำลังสองก็จะเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้พี่เพิ่งก็จะได้แล้ว อ๋อ งั้น x กำลังสองก็ต้องเท่ากับแปดถูกไหมอ่า ดังนั้น x ก็จะเท่ากับบวกลบ root แปดนะ ระวังนะ ระวังนะ ถอดรากนะ หรือก็คือ x เนี่ยจะเท่ากับลบ root แปดแล้วก็บวก root แปดถูกปะถามว่าทำไมถึงเป็นสองตัว เพราะว่ามันตัดสองจุดไงลูก ถูกไหมนี่มันตัดจุดนี้ด้วย แล้วก็ตัดจุดนี้ด้วย ถูกไหมอ่ะ แต่ทีนี้เราจะเลือกใช้ในฝั่งของทางที่เป็นบวกนะคะ ก็คือเราจะใช้แค่ root แปดนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือ root แปดศูนย์โอเคไหม โอเคไหมอ่ะต่อมาต่อมาเราก็ต้องหาจุดนี้และจุดที่ยากสุดๆก็คือจุดตัดกันระหว่างสองกราฟนั่นเอง อันนี้คือแค่หาขอบเขตนะเรายังไม่ได้ integrate เลยถูกปะ หา จุดตัด ระหว่าง สองกราฟ ครับหาจุดตัดกันนะครับก็ จุดตัดกันตรงตำแหน่งนั้นมันก็สมควรจะต้องเท่ากันนั่นเองนะงั้นพี่ปุ้มก็บอกว่าอ๋องั้นก็ขอจับมันเท่ากันนะนั่นก็คือ จะได้ว่าที่จุดตัดกันกราฟก็ควรจะต้องเท่ากันนะนั่นก็คือ เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ นะครับจะเท่ากับ จี เอ็กซ์ ป่ะ เอฟ เอ็กซ์ คืออะไร เอฟ เอ็กซ์ ก็คือแปดลบ x กำลังสอง จะเท่ากับ x กำลังสองถูกปะอ่ะดังนั้นเราได้แล้วว่าเฮ้ย ย้ายข้างนะ สอง x กำลังสองถูกไหมครับจะต้องเท่ากับ แปด x กำลังสองเท่ากับ สี่ดังนั้น x เดียวจะเท่ากับบวกลบสองนะครับหรือ x จะเท่ากับ ลบสองแล้วก็บวกสองนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะใช้เชิงที่เป็นบวกอย่างเดียวตรงนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันเนาะ อ่ะแสดงว่าตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันก็คือจุดที่ x เท่ากับ สองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ y เท่ากับสี่นะครับก็ บอกว่าเอ้ยรู้ได้ไง y เท่ากับสี่ก็ไปแทนค่านะครับก็สอง สอง สี่โอเคไหม อ่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่ค่า x อย่างเดียวเนาะเราจะไม่ได้ใช้ถึงค่า y เนาะ อ่ะทีนี้ได้หมดแล้วอ่ะทีนี้จากที่เราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า เราจะรู้แต่พื้นที่ของมันเนี่ยก็คือเราแบ่งสองช่วงนี้แล้วถูกไหม เราแบ่งสองช่วงนี้แล้วถ้าเราอยากรู้เราก็ เราก็หาพื้นที่นี้กับหาพื้นที่นี้แล้วก็มาบวกกันนั่นเองอ่าทีนี้เราก็จะบอกว่า integrate เราอยากรู้ a นะครับจะได้ว่านะจากที่เราวิเคราะห์กันแล้วเนาะ จะได้ว่า <laughs> a หรือ area ของที่เขาถามเนี่ยจะเท่ากับ integrate นะครับ ตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองถูกไหม ศูนย์ถึงสองของใต้กราฟอะไร จี เอ็กซ์ ถูกปะ บวก integrate ของสองถึง root แปดถูกไหมของ เอฟ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ นั่นเองอ่าโอ้ยง่ายละนี่จบแล้วนี่ที่เหลือก็แค่คิดเลขออกมาใช่ปะก็จะได้กลายเป็น integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองของ x กำลังสองถูกปะ dx บวก integrate นะครับตั้งแต่สองถึง root แปดนะครับของ แปดลบ x กำลังสอง ถูกปะอ่ะทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยน้องทำไงต่อคะก็ integrate เลยใช่ไหมก็จะได้เป็น x กำลัง สามส่วนสามนะครับ บวกกับ แปด x ลบ x กำลังสามส่วนสามนะครับ ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่ x เท่ากับ root แปด x เท่ากับสอง อ่า ตั้งแต่ x เท่ากับสองถึง x เท่ากับ root แปด ถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ น้องก็แก้หาค่าเนาะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ อ่ะ พี่ไปเร็วๆเลยนะ ก็คือได้ แปดส่วนสามนะครับ ลบศูนย์ บวกกับ แปด รูทแปดนะครับ ลบ รูทแปดทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสาม ขอ ขอเปลี่ยนวงเล็บนิดนึงนะ ก็ ชึบ อ่ะ ลบกับ เอาสองแทนใช่ปะ ก็จะกลายเป็น สิบหกลบแปด ส่วนสาม อ่ะ คิดเลข คิดเลขออกมาน้องจะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบสองส่วนสาม คูณอยู่กับ รูทสองลบหนึ่ง อ่า โอเค อันนี้หนูลองไปคิดเลขดูนะครับ นะครับ ก็จะได้คำตอบประมาณนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเราจะหา อ่า ข้อสุดท้ายนะครับ ให้ f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก k นะครับ เมื่อ k เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ จงหาพื้นที่ปิดล้อมใต้เส้นโค้งนะครับ อ่า ข้อนี้พี่ใบ้ให้นะครับ ก็คือน้องจะต้องวาดรูปก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ ข้อนี้เนี่ย น้องอาจจะต้องวาดรูปแล้วก็ อินทิเกรตทั้ง k นะครับ ทั้ง k ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะหาค่าดูนะครับ น้องๆลองทำดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะเขียนเฉลยทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคครับ ต่อ part integrate ก็จบแล้วนะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ